เครื่องอยู่ในรถอยู่เลย ตอนนี้เดี๋ยวพี่เจ้าของเขาจะติดเครื่องให้เราดูก่อนเรายังไม่ติด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car แหมกลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ที่รู้ๆว่า อี พี เนี้ยก็เป็น อี พี ที่ดีใจอีก อี พี หนึ่งเลย นี่อ่าใครดูจำ อี พี ที่ที่ผมขอพี่เจี๊ยบซื้อเครื่องได้ไหมครับ ซึ่งเราได้แล้วตอนเนี้ย
ซึ่งเราได้แล้วตอนเนี้ย
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
แต่เราก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจ นี่ทำให้เมียเราใจดี ผมก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่า เครื่องน่ะ มันอยู่ที่ไหน แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ที่ผมได้มานะครับ เออดีใจแต่เหนื่อยในการขับรถเพราะระยะทาง ไกลมากประมาณห้าร้อยโลห้าร้อยโล เพราะฉะนั้นต้องรีบออกเดินทางเลยเพราะเพิ่งจะ เจอเครื่องเมื่อตะกี้เลยสดๆร้อนๆเลยแล้วก็มัดจำเรียบร้อยเลยเดินทางเลยดีกว่าเพราะว่าเราเงียน
Okay, let's go.
เงียนเว้ยเงียน
เรารอไม่ไหวแล้วรอวันสองวันเดี๋ยวมันไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันมีคนต้องการเยอะแล้วก็ระยะทางไกลขนาดนี้ไปคนเดียวไม่ได้เราต้องมีผู้ช่วยเราไปมันไกลขับคนเดียวเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวเหนื่อยก็เลยได้โทรนัดอากูไว้แล้วเดี๋ยวพอรับพี่หมูเสร็จก็จะเดินทางกันเลยไปดูเลยดีกว่าว่าไอ้ระหว่างการเดินทางมีอะไรสนุกขนาดไหนบ้างแม่ก็น่าจะสนุกนะเมียไม่ได้ไปด้วยไปสองคน
เมียมีเมียพี่ต้องมา
กลับมาก็จะดีเซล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 เจอกันนะจ๊ะเมืองเลย
Okay.
ไปอาโกพร้อมเดินทางยัง
ไป
พร้อมแล้วเหรอโอ้โหสั่งลาเรียบร้อยนะ
สั่งลาเฮียที่ไหนไม่ได้ไปไหน
เอาอะไร
สั่งลาอะไรเมียกูไม่มี
โอ้โหเมื่อกี้จูบเมีย
ลาเมียมึงเรียบร้อยยังอะมาบอกกู
เออ โอเคครับ
ลากันเรียบร้อยหรือยัง
ไปเดี๋ยวดูว่าเดินทางสองคนจะสนุกขนาดไหนใช้ระยะเวลาในการเดินทางหลายชั่วโมงโอเคครับไปเดินทางเลยดีกว่าขอให้ทริปนี้เดินทางปลอดภัยระยะทางห้าร้อยกว่าโล โอเคอีกสามสิบกว่าโลถึงแล้ว มากินข้าวก่อนโอ้โหน้ำมืดตอนนี้ก็อยู่เวลาแปดโมงสิบแปด นะ
อืม
อีกสามสิบหกกิโลถึงแล้วใกล้แล้ว
แวะอู้ก่อน
แวะจะอู้จะอี้กินข้าวเดี๋ยวมาลองกินข้าวเมืองเลยดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เลี้ยวขวาเข้าเอราวัณมาแล้วเขาอยู่อำเภอเอราวัณ เอฟ ซี คนไหนอยู่เลยก็คอมเมนต์มาครับ
ว่าเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำตกสักหน่อยเอ้ย
น้ำตกเอราวัณเหรอเมืองกาญนะมันคนละที่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางแล้ว
เอราวัณ
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันว่ามันจะถูกใจขนาดไหน เครื่องอยู่ในรถอยู่เลย
ตายตายตาย
ไปไปไปลงไปดู พี่วันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
โอเคครับ เครื่องที่เรามาดู ไกลแสนไกล ไกลสุด หูสุดตา
ผมว่าถ้างั้นลองก่อนก็ได้ไหมครับผมไม่อยากจะยกลงให้ติดเครื่องก่อนนะ
อ๋อ
ค่อยสบายใจ
อ๋อครับก็ดีครับ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่เจ้าของเขาจะติดเครื่องให้เราดูก่อน ประกอบการตัดสินใจเขาจะได้สบายใจด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเครื่องติดแล้วมันเป็นไงบ้าง คุ้มกับการขับรถมาระยะทางหกร้อยโลป่ะเอายังไม่ ว้า สุดยอดเลยพี่
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
สวิตช์ปั๊มก็ใช้ได้เนาะถ้า ตอนนี้มันก็ดับเลยแล้ว
อ่า โอเคสวิตช์ปั๊มใช้ได้ปกติ
นะ
จีนอยปั๊มใช้ได้ไม่ค้าง ติดครับสรุปจบ ยกขึ้นรถได้ประสบความสำเร็จแล้วได้เครื่องแล้วช้างเผือกอยู่ในอยู่ในป่าจริง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยกเครื่องขึ้นรถก่อนนะ เครื่องที่ได้ไปตัวนี้คือเครื่อง แอล ดี ยี่สิบ Turbo เป็นเครื่อง สองพัน Turbo ตัวที่พี่อยากได้พอดีเลยมันจะลงในรถคาราเบียนได้พอดีเป๊ะๆนี่อันนี้ขอเมียมาเลยนะพี่ไม่งั้นเมียไม่ให้มานะโอ้โหบอกว่าจะขอเมียมาได้นี่เมียบอกจะเอาทำไม เครื่องเดิมก็ขับได้อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ของยกขึ้นรถดีกว่าเครื่องเราขึ้นรถเรียบร้อยแล้วไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นให้ดูเพราะว่ารีบแล้วก็ร้อนด้วย แดดอย่างเปรี้ยงเลย เดี๋ยวไปดูที่บ้านทีเดียวเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเก็บรายละเอียดอีกคุ้มไหม หกร้อยโลเครื่องหนึ่งตัวกดไลค์ไปเยอะนะครับถ้าชอบคลิปนี้เดี๋ยวเดินทางกลับแล้ว โอ้ยดูหน้าดิอยากง่วงๆนี่หายง่วงแล้วหนึ่งผ่านไปหนึ่ง step เดี๋ยวกลับไปก็จะไปบิวเครื่องตัวนี้ก่อนอาจจะทำ อี พี บิวเครื่องให้ดูนะครับก่อนที่จะยกลงรถ ต้องใช้เวลานิดหน่อยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะใครจะได้ไม่ขายขี้หน้าเขารอบที่แล้วจอดกลางเขากระโจมรอบนี้ต้องมีคนอื่นจอดแทนละแต่ต้องไม่ใช่รถเราละโอเคไปเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันเลย หลังจากที่เราเดินทางกลับมาหกร้อยกว่าโลเมื่อคืนก็ดึกไม่ได้ถ่ายตอนถึงบ้านให้ดูนะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องที่ได้มามันเป็นสภาพเป็นยังไงนะครับไปดูเครื่องกันดีกว่าว่าได้เครื่องอะไรมา นี่ นะครับ เป็นเครื่อง แอล ดี ยี่สิบ ทู เห็นไหมครับ ที ทู T คือหมายความว่าเป็นตัวที่มีเทอร์โบนะครับนี่ถ้าไม่มี T ก็คือเป็นตัวธรรมดาเครื่องตัวนี้จะมีสองรุ่นมีรุ่นที่มีเทอร์โบกับไม่มีเทอร์โบ ตัวที่เราได้มาเป็นตัวมีเทอร์โบซึ่งเครื่องตัวนี้เดี๋ยวนี้หายากแล้วไม่ค่อยมีแล้วในในในเชียงกงก็น้อยแล้วก็ส่วนมากจะมาอยู่ตาม เครื่องสูบน้ำ ตัวนี้กว่าจะได้มาก็ใช้เวลาตามหาอยู่หลายวันพอสมควร ที่เหลือสิ่งที่เราต้องทำหลังจากได้เครื่องมาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดเครื่องเพราะว่าเครื่อง มันเป็นเครื่องมือสองนะ เราก็ต้องมาดูว่าอันไหนที่มันมันสมควรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อย่างพวกสายพาน timing พวกซีลคอหลังพวกอะไรพวกนี้มันต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันเก่าแล้วไม่รู้ว่ามันใช้มากี่ปีแล้วนะเพื่อความ safety เพราะว่าเรายกลงไปในรถแล้วอ่ะ มัน เกิดปัญหาแน่ ถ้าเกิดมันมีปัญหาที่หลังมันจะซ่อมบำรุงลำบากไหนๆมันก็มีอยู่ข้างนอกแล้วก็เก็บรายละเอียดให้หมดก่อน นะครับ ก่อนลงก่อนลงไปในรถก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปอาจจะทำ คลิปการมิวเครื่องมือสอง มาแล้วอากู
ทำอะไรนี้
อด อดนอนมาหลายวัน เดี๋ยวทำ อี พี ไอ้นี่กันดีกว่ามิวเครื่องมือสองว่าการซื้อเครื่องมือสองมาหนึ่งตัวเราต้องทำอะไรบ้างนะ
ว่ามันจะคุ้มไหม
<laughs> ว่ามันจะคุ้มไหม
แนวทางว่ากูไปแบบซื้อใหม่ดีกว่าไหมกับ
ไปซื้อ ไปซื้อ
แต่ถามว่าบอกว่าได้หนึ่งเลยได้ความมันแน่นอน
อืมได้มันเนี่ยได้ลื้ออ่ะ
ได้รื้อได้ทำเนี่ย
เออได้ลื้อได้มันแน่
นั่นแหละคือ
ไม่เคยทำด้วยดีเซลอ่ะนานๆทำทีแต่เดี๋ยวต้องลื้อมิวทั้งตัวเลยยกเว้นประเก็น
เกิดมันก็เขาเรียกอะไรลมแบบเสี้ยนหรือเงี้ยนก็ประมาณนี้
อืม
เงียนเว้ยเงียน
ไปสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะต้องลากันเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าจะต้องไปทำงานอื่นต่อแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับอากูจะได้มีกำลังใจในการตามหาเครื่องต่อไปเพราะเวลาไปไหนต้องเอาอากูไปด้วย <laughs> โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกัน อี พี ต่อไป หรือเครื่อง
เจอกันเจอกัน